ชมนะครับ พ่อใหญ่สีดอคำแสนเต้าอ้วนกลมเลยนะครับนี่ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับพ่อใหญ่ อยู่เฝ้าบ้านนะครับ ดูอาการนะครับ อ้วนมาก มาดูว่าจะตกมันยังเนาะ หิวหิวนะครับหิวน้ำป้าอิ่มกำลังจะให้น้ำนะครับนี่ มืดนะครับด้านบนอู้ยังมืดเลยครับเบิ่งคุณ แต่เหมือนกับจะพัดหายไปอีกแล้ว นะครับสำหรับเมฆฝน มารับชมพ่อใหญ่สีดอคำแสนก่อนกลับบ้านกัน นะครับวันนี้ มาดูหุ่น ตุ้ยนุ้ย ของพ่อใหญ่ แต่อิ่มก็ได้หยามันครับ หอบหยามัน ดูสีหน้าครับโอ้โห
เอา
ถอยเลยถอย
ไป ตาลง เอา
หยาไม่ยังนี่ตาอิ่ม
น่าไปเขานะ บ่แม่นกินในซิม
เออโมเมนกินลี่นะถ้าเป็นเกลี่มันจะออกสีม่วง <coughs> วันนี้พ่อใหญ่ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่บ้าน
ไม่มีใครดูแลเลย
<laughs> แต่อิ่มกับพึ่งมาถึงนะครับ
ยาเลยมาถึง
เดี๋ยวว่าสะบัดก่อนเตะฝุ่นออกหน่อย
โยนแล้วแม่บ้านโยนยากิน
อืมนี่นี่ครับนี่ มึงเศษอาหารนะครับนี่ แต่ก่อน จะไม่ค่อยมีเศษอาหารนะครับ เพราะว่ากิน ไม่เหลือ <laughs> ทุกวันนี้ต้องกินระมัดระวัง นะครับสำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสนดู เตะ
กินอย่างนี้นะนี่ ที่คือคือเนี่ยหาเงินซื้อเครื่องตัดหญ้า
อืม
โอ้ยาเนี่ยมัน ตัดเอาอยู่แถว หน้าหลาย
หญ้า
ให้กันแท้
มันหญ้าอย่างนะหญ้าตุ๊กแกบ่ หญ้าใบเข่า เคี้ยวบ้างนะครับพ่อใหญ่เคี้ยวหน่อยนะครับอย่ากลืนรัดไม่เอา อย่ากลืนรัดห้ามกลืนรัด มีความสุขครับดูใบหูสะบัดวิววิววิว ดวงตาใสกิ้งเลยนะครับดวงตาสายตาดีเหลือเกินนะครับ สำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสน นี่นะครับพามาเยี่ยมมารับชม อีกหนึ่งเชือก แล้วก็เชือกที่ใหญ่ที่สุดนะครับในคำว่าสีดอ ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแล้วนะครับ พ่อใหญ่สีดอคำแสน <coughs> ใครมาไม่ทันก็สามารถรับชมย้อนหลังกันได้นะครับเนาะ เพราะว่าทุกวันนี้ ก็ เย็นแล้วนะครับ หลายคนอาจจะไม่ว่างนะครับ แต่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม ร่วมพูดคุยกับผมได้นะครับ อ่าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับ ตรงไหนไม่ได้อ่านหรือว่าไม่ได้ตอบกันก็แสดงว่า ข้อความเป็นสแปมนะครับ บอกให้ได้ทราบนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ ก็อย่างที่บอกนะครับ การดูคลิปอย่างน้อยก็ต้องดูสักหนึ่งนาทีขึ้นไปนะครับ ก่อนจะคอมเมนต์ถึงจะเม้มได้นะครับ ถ้าคุณเม้นก่อนหน้านั้นก็จะเป็นสแปมนะครับ ข้อความไม่เห็นนะครับ อืม มีความสุข มีความสุข ดูพ่อใหญ่กิน
นายนี่มากตัวเลย
อืม
อีกนี่
ติดด่านแป๊บ ขอบคุณครับผม ติดด่านแป๊บครับผม ขอบคุณครับ พามาเยี่ยมมารับชมพ่อใหญ่สีดอคำแสนก่อนกลับบ้านกันนะครับ วันนี้ เย็นแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกด้วยนะครับ วันนี้ดูทรง แต่ไม่รู้ว่าจะตกตรงนี้หรือว่าไปตกที่ไหนนะครับ เพราะว่าแต่ <laughs> ก่อนจะลงออกมาจากไอ้สวนสัตว์เมื่อกี้อย่างมืดเลยนะครับ ตอนนี้ก็พัดผ่านไปนู่นด้านหลังแล้วครับ ฝั่งอุบลไปสีเกตนู่นไอ้ไปร้อยเอ็ดแล้วครับ มีความสุขนะครับนี่ ยืนกินหญ้าสบายใจเฉิมใบหูโบกสะบัดไปมา ดูหุ่นดูหุ่นดูหุ่น <coughs> หุ่น นี่ก็กรกฎากรกฎาสิงหากันยาตุลา นะครับ ผมว่าตกก่อนนั้นนะผมว่าดูทรงปีนี้นะ เพราะว่าปีนี้พ่อใหญ่อ้วนนะครับ อ้วนมาก ยิ่งอ้วนยิ่งหล่อครับบอกได้เลยนะครับ ยิ่งอ้วนยิ่งหล่อเชือกนี้นะครับ นะฮะถ้าได้ใส่ชุดตกลงไอ้ตกแต่งทรงเครื่องนะ แล้วก็เดินนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่อลังการแน่นอนนะครับ ใหญ่นะครับใหญ่มากๆ นี่มันเนาะใครเห็นก็บอกว่าช้างพังนะครับ <laughs> เมืองทองนี่แหละครับ
เขาเอากูเขาขี่ไปทางตรงไปวังพลุเขาว่า
นี่
สร้างทองโอ้ทองได้จังเดือนคนว่า
<laughs> สายทอง
เขาบ่ฮู้ว่าสร้างกรุง
เออติดด่านตามเคยครับผมขอบคุณครับยายขอบคุณครับที่เข้ามาเยี่ยมมารับชม ให้กำลังใจกันโดยดีเสมอมานะครับผมขอบคุณหลายๆมีอะไรก็ร่วมพูดคุยกันนะครับ
นี่เนาะ
ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้นำแน่ ยิ่งยิ่งอ้วนยิ่งหล่อครับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ ดูครับ กินสบายใจเฉิมนะครับ
ไปไหนก็ว่าช้างพัง
ไปไหนเขาก็บอกว่าช้างพังนะครับท้องกี่เดือนแล้วนะครับ
เขาว่าช้างท้องด้วย
<laughs> ท้องกี่เดือนแล้วนะครับสังเกตดูท้องครับท้องกี่เดือนแล้วนะครับนี่ <laughs> เป็นในเป็นจังไดเนาะครับทางพุ่นฝนตกบ่เนาะครับ ทางนี้ก็เหมือนจะตกไม่ตกนะครับเนี่ย จักจังได พรุ่งนี้ว่าจะออกผจญภัยซะหน่อยนะครับเพราะว่า ได้เวลาชาร์จแบต ได้เวลาชาร์จแบตหน่อยนะครับผมนะ <laughs> หากินปลามูลซะหน่อยนะครับไปเบิ่งตกปงตกปลาซะหน่อยว่าจะได้ไหมนะครับ
น้ำขึ้นน้ำขึ้น
เออเห็นบอกว่าน้ำไหลแล้วเนาะ
น้ำขึ้น
อืมน้ำไหลไปเพราะว่าผมอยู่ฝั่งใต้เขื่อนยางนะครับตรงไอ้ ตรงไอ้ วังทะลุนะครับ ถ้าเขาปล่อยลงไปพวกผมก็จะได้หาปลากันฝั่งนู้นนะครับ โคราชตกเมื่อกี้หยุดแล้วอ๋อครับ แต่ทางนี้แรงมาหลายมือแล้วยายแรงมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ แรงเป็นอาทิตย์ตามที่บอกครับมาแล้วจ้าครับผม ขอบคุณครับร่วมพูดคุยกันได้เนาะครับเนาะ มารับชมพ่อใหญ่ก่อนกลับบ้านกัน เห็นกินแบบนี้เนี่ยกินช้าๆนะครับแต่ก็ ไม่มีเหลือนะครับ ขี้ดินหลายปานนั้นบ่
หมูก็ปัดออก
เออ
อันนี้แหละดินมันอันนี้เนาะ เอา
ขี้ดินหลายปานนั้นบ่คือ ปัดออก พ่อใหญ่สีดอคำแสน
กินคือกันได้ไงนี่
บ่ว่าแล้ว
อืมกินเราเคยเห็นอยู่
อืม
คือออกมามีอันนี้ คือออกมาพอฟัง
บางครั้งเขาก็อาจจะมองบ่เห็นนะครับ
เห็นแล้วก็ติดกับหน้า
อืม ครับ
สั้นลำสั้นมือ
ครับผมร่วมพูดคุยกันได้ครับ ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะ ดูแต่ละวันก็มีแต่โควิดโควิดอันตรายนะครับ เจลล้างมืออย่าให้ขาดนะครับ สร้างใหญ่แล้วงามขาดกะหรี่แม่นครับยาย มองดู ยิ่งใหญ่ไอ้ยิ่งอ้วนยิ่ง งามครับ บอกได้คำเดียวแต่เหลือแค่ขัด อ่าขัดลงองค์ทรงเครื่องแค่นั้นแหละครับ แล้วก็แต่งหล่อ นะครับ ขัดแต่พ่อใหญ่นี่ถ้าได้ขัดนี่โอ้อยากสิหัวเราะตัวครับ
ไม่มีคนจับเลย
ถลอกปอกเปิกไปหมด หัวนี่ถลอกปอกเปิกไปหมดนะครับ ว่าผมเคยเห็นแล้ว เอาซะแบบอือหือ อย่างที่บอกนะครับไอเขาเป็นสร้างที่ อยู่น้ำขี้ต้มเคยผูกไว้ในขี้ต้มนะครับแล้วก็ เฮ็ดให้มีเชื้อรานะครับ ในเชื้อราก็เลยมีอาการคัน ก็รอเบิ่งครับว่าปี
พูดคนนี้
ก็รอเบิ่งครับว่าปีนี้จะตกมันจะนิสัยนะครับ รอติดตามรับชมกัน ว่าจะ ดีคือแต่ก่อนบ่นะครับ ต้องเฝ้ามองนะครับ
แต่ละปีเปลี่ยนนิสัยเลยนะ
นะครับยิ่งอ้วนยิ่งยิ่งอ้วนยิ่งรอครับ บางครั้งก็เหมือนอ่านิสัยเหมือนเด็กนะครับ
บ่เคย
อ้าปาก
บ่เคยล็อกขาเนาะ
อืม
คอยกิน
อ้าปากไอ้รอกินอาหารจากไอ้ตาอิ่มนะครับเวลาป้อนเวลา <chuckles>
ป้อนประจำนะ
แม่นครับ
ได้อาหารมื้อนี้ก็ได้แตงโมมาแล้ว
อืม
เป็นใบสดขากับเต่า ไว้สดตะกา เดือดเชือกเนาะได้มาแบ่งมาไว้
อืม ยิ่งอ้วนยิ่งหล่อครับยิ่งอ้วนยิ่งหล่อ ภาพนี้ไอ้มุมนี้แสงกำลังสวยนะครับถ้าเป็นตอนเช้าก็แสงจะย้อนหน่อยหนึ่งบ่ค่อยสวยนะครับ
ใหญ่
ส่องมาจากด้านนู้น ให้รับชม
ง่วงละใหญ่
ดูครับดูดูพ่อใหญ่ เต็มเฟรมเลยครับเกือบล้นจอ <chuckles> เกือบเกือบล้นจอครับ
ใช่อ่ะ
อ๋อครับผม
มีเจ็ดสิบสอง
สู้ๆครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับช่วงนี้ยุคโควิดนะครับเนาะต่างคนก็ต่างลำบากครับบ่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นั่นแหละครับเป็นเหตุผลที่ผมมาแค่ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับไอ้ขายอาหารออนไลน์นะครับเล็งเห็น ไอ้ความเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้บ่อยากขออิหยังมากมายนะครับขอแค่เป็นอาหารนะครับ เป็นสับปะรดพวกนั้นนะครับอย่างตาอิ่มแบบนี้ก็ มีไว้ไปซื้อแป้งผักแป้งผักแป้งหญ้านะครับเพราะว่า ช้างเชือกนี้ช้างตกงานนะครับ บ่ได้มีพื้นที่ทำกินเหมือนเขานะครับ ถ้าได้สี่ไร่จั่งซี้ก็ถือว่า พอสบายนะครับแต่ตามที่เห็นที่ผมไปถ่ายมื้อนั้นก็ โอเคนะครับสองไร่บวกตรงนี้ไปก็อีกนิดหน่อยก็พอ ถูๆไถๆไปได้ครับผม บ่ต้องวิ่งหาเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนต้องวิ่งหา คนนั้นบ่โทรได้ถามหานะครับเอาหญ้าบ่หญ้าบ่ว่าซั่น <chuckles> นะครับ ช่วงยุคโควิดนะครับ เฮ็ดหยังก็นู่นล่ะครับต้องคิดให้รอบคอบนะครับ
นี่ก็เพิ่นมาขายให้คำแสนแล้วว่าบ่เอาดอก มีอยู่มีพอกิน
แม่นอยู่
หมูมันนี่ก็กินแน่กินแน่
แม่นเด็ดนี่ตรงนี้ก็เพิ่นๆก็หนึ่งไร่เนาะตรงนั้นก็สองไร่ก็เป็นสามไร่ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่า
แต่ว่าก็ได้กิน
ก็ถือว่าดีกว่าแต่ก่อนเนาะ
ดีดีกว่าแต่ก่อน
โอ้แต่ก่อนอ่าผม
ถ้าถ้าฝนตกดีๆก็อู้ได้กิน
แม่นครับแต่ผมคิดนะถ้าซื้อห้าพัน ห้าพัน ไร่หนึ่งไร่หนึ่งเนี่ย
มันบ่ถึงไรครับเป็นแป้ง
เออนะครับบ่
แพงครับขาย
แพงนะครับ
สี่พันห้าพันหน่อยๆนึงครับ
แม่นครับแต่ตอนนี้ตาอิ่มได้เจ็ด เจ็ดพันเป็นปีถือว่าคุ้มนะครับผมมองว่าคุ้มเลยล่ะนะครับ
คุ้มคุ้มนะครับคุ้ม
แถมได้หญ้าพร้อม
อืม
โอ้
ได้พ่อใหญ่กินของ
ถ้ามีระบบน้ำ
ถ้าว่าถ้าว่าบ่ดีผมสิบ่เอาดอกเพิ่นนี่แหละ
แม่นอยู่
ถ้าแพงผมบ่เอาเลย
ถ้ามีระบบน้ำให้ดีเนาะตาอิ่ม
โอ้มีระบบน้ำ
โอ้ถ้ามีระบบน้ำให้ดีนะครับ
กินตลอดเลยเลย
สุดยอดเลยล่ะ
บ่ต้องซื้อ แต่หน้าแล้งนี่บ่แน่นอนครับมันบ่มีน้ำก็น่าสิตายแน่
แม่นครับ
อยู่แน่กันนะ ก็ได้ตายกับสมอทุกที่แหละครับกับสมตมแซมไป
<laughs> แม่นยายอ้วนก้มหมดแล้วครับอ้วนก้มหมดแล้ว <laughs> นี่แหละครับเขาเรียกว่าสร้างศึกนะครับคอตั้น
มัน บ่มีไปกล้าเลี้ยงซำนี้ดอกเขายังบอกกันพระแซวกันอยู่ว่าโอ้แซวกันทุกมื้อเลยโอ้เขาสิเลี้ยงไอ้อ้วนซำนี้บ่กล้าดอก
แม่นครับ ไงมีไผกล้าเดินผ่านต้องมี มีอุทานนะครับไผเดินผ่านตาอิ่มนี่ต้องมีคำว่าอุทานในใจแหละ นะครับอู้สิว่าเลยแหละ <laughs> เออ
เขาว่าปล่อยให้อ้วนโพดว่า
นะครับ
บ่วันไหนก็ให้เขากินเนาะ
แม่นครับในเบิ่งขับถ่ายก็
กินก็ปล่อยบ่ได้
ขับถ่ายก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ก่อนตอนที่ผมมาถ่ายกันโอ้ ผมนึกว่าไข่ได้
มะขามเนี่ยนั่นมีแต่เม็ดมะขาม
ผมนึกว่าไข่ไดโนเสาร์นะ
ในคุณแม่เพิ่นซอยเหลือมะขามมาเลยนะครับพอระบายท้องเพิ่นเพิ่นอึกออกดีอยู่
แม่นครับ ขาดบ่ได้ครับมะขามขาดไม่ได้
อืม ช้างเพิ่นแก่แล้วเนาะ
แม่นครับขับถ่าย
ถ้าบ่แก่ก็บ่เป็นหยังครับขับถ่ายตามปกติถ้าช้างแก่นี่
อืม
คือว่าเขาเคี่ยวแบบบดบ่ละเอียดจังซี่ก็มีโอกาสครับ
ครับ
อืม
ฝนเหมือนจะตกกระหายจ้อย
หา
นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับเราให้กำลังใจกันโดยดีเสมอมานะครับมีอันใดก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมอยากไปเห็นตรงนั้นตรงนี้นะครับบอกกันได้เลยนะครับ อย่างที่บอกแล้วครับอาหารออนไลน์นะครับผมมาอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้งของตาอิมหรือพ่อใหญ่สีดอคำแสนวันอังคารนะครับทีมงานช้างป่าวันพุธนะครับ แค่นั้นนะครับ ก็ช่วยสองที่นะครับผม ก็เล็งเห็นนะครับช่วงโควิดนะครับต่างคนต่างระบาดนะครับ ผมก็ไม่ขออะไรมากมายนะครับขอแค่มีอาหารให้กับ ช้างนะครับตัวที่ลำบากนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เขามาเยี่ยมมารับชมเจอกัน พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ เรียบร้อย